นี่มีคนขอมาเยอะนะครับนะพี่ครับขอ combo ปืนพิษหน่อยครับพี่ครับสอน combo ปืนพิษหน่อยอ่ะก็เดี๋ยววันนี้จะมาสอน combo ปืนพิษเลยนะเห็นขอมาเยอะกันจังขอมาเยอะมากนะครับน่าหลายคลิปแล้วอ่ะเดี๋ยววันนี้มาจัดให้นะครับ โอ้ ขอคมๆลูก เออยิงเออนี่โอเคยิงไป เรียบร้อยผมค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 มเฮ้ยโป้ยเฮียโอ้ยเปลี่ยนผลยางไม่ทันเวรกรรม โอเคฮะก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะวันนี้ผม Shiro Kung นะครับนะหรือจะเรียกว่าชิโร่ก็ได้นะครับผมนะก็กราบสวัสดีวอลลุ่มบัฟฟูลและก็สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับผมนะใครที่เข้ามาดูใหม่นะครับนะฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมนะเกิดกดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมผลงานคลิปใหม่ๆผมด้วยนะครับนะก็ขอบคุณมากๆนะครับผมนะอ่ะก็เดี๋ยววันนี้เหมือนเดิมนะครับนะผมเห็นมีคนคอมเมนต์มาแม้กระทั่งใน stream นะเวลาผม stream อยู่ก็จะมีคนมาพิมพ์มาบอกว่าพี่ครับสอน combo ปืนพิษหน่อยผมอยากเห็นพี่ combo ปืนพิษว่าเป็นยังไงบ้างอ่ะเดี๋ยวนี้ผมจะมาสอน combo ปืนพิษนะกับทุกหมัดเลยนะครับนะไม่ว่าจะเป็นหมัดหมัดซุปนะครับนะขาไฟนะครับนะชาร์คแมนนะพวกนี้อ่ะเดี๋ยววันนี้มาสอนให้กับทุกหมัดเลยนะครับผมนะอ่ะก็ เอ่อผมต้องบอกก่อนเลยว่าผมเป็นคนเล่นสายปืนไม่เก่งนะเออก็พอจะรู้ combo เป็นแนวทางให้อยู่นะครับแต่แต่พอเอาจริงๆนะผมเล่นสายปืนไม่เก่งเลยนะครับนะไอสายปุงสายปืนที่ผมเล่นไม่เป็นนะเล่นไม่เก่งด้วยนะครับนะคือมือช้าเอาจริงพอเวลาผมเล่นสายปืนคือผมมือผมช้ามากนะครับคือแบบความมั่นใจหายเลยผมเล่นเล่นไม่เป็นไงเออนะครับถ้าเกิดผมเล่นไม่เก่งยังไงก็ต้องขออภัยด้วยกับประทานโทษด้วยนะครับผมนะอ่ะก็นะครับผมนะเดี๋ยวนี้จะเอา combo มาแจกก็มาเล่นให้ดูช่วงกลางๆคลิปนะครับนะแต่ว่าอาจจะเล่นไม่โหดมากก็ต้องอย่างว่าเนาะขออภัยล่วงหน้าด้วย <laughs> นะครับผมนะอ่ะส่วนใหญ่นะครับนะสายปืนเนี่ยเขาเล่นเป็นปืนพิษกันเนาะเออปืนพิษนะครับนะ Acidum Rifle นะ stat ก็จะอัพตามนี้ทุกคนนะครับนะ stat อัพตามนี้นะก็คือว่า สายปืนเนี่ยนะครับผมนะอ่า ปืนพิษนะครับนะ สิ่งที่ผมแนะนำเนี่ยให้เล่นก็จะเป็นเอ่อดาบนะครับนะดาบโซเคนนะครับนะหรือว่าถ้าเกิดใครไม่ชอบโซเคนก็ใช้โพวีสอง stun ก็ได้ก็ combo ปืนอะไรก็ว่าไปนะครับนะเออแต่แล้วแต่คนชอบอะเนาะจะใช้โซเคนหรือโพวีสองก็ได้นะครับนะมัน stun เหมือนกันไงนะครับผมอ่า ส่วนเครื่องประดับนะผมใช้แว่นโดฟานะผมเออใครจะใช้แบบผ้าคลุมอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับไม่ไม่ว่ากันนะแต่ส่วนตัวผมชอบแว่นโดฟานะครับผมนะ อ่าเดี๋ยวอันนี้อันอันแรกนะเป็นหมัดซุปก่อนอ่าเดี๋ยวมาลอง combo นะครับนะอ่าหมัดซุปนะ ใช้ผลหนวดดำนะครับนะเออจะใช้ผลหนวดดำหรือใช้น้ำแข็งก็ได้นะแต่น้ำแข็งมันจะแช่แช่ stun แล้วแบบที่พื้นอ่ะเออแต่น้ำแข็งข้อดีคือมันมั่นคงฮะ combo มั่นคงนะแบบแรงมากนะหลุดไม่ได้อ่ะเออแต่หนวดดำมันพอหลุดได้นิดนึงนะนะครับประมาณนี้นะทุกคนอ่ะ เดี๋ยวมาลองนะครับนะ combo มันก็จะประมาณนี้ทุกคนดูว่าจะจะดูดแบบ X หรือหรือ C ก็ได้นะแล้วแต่เรานะครับแบบนี้นะ ยิงทีหนึ่งแล้วก็ X Z แบบนี้นะครับแล้วก็เอาเชียร์ ping แล้ว ping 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 เอาเซอร์ ping เซอร์ ping อ่ะประมาณนี้นะครับผมนะแล้วก็ยิงแถมปิ้วไปหนึ่งทีตายไหม <laughs> ไม่ไม่ตายเออนะครับแล้ว buff buff มันเยอะไปนะครับนะมันเลยไม่ตายเนาะแต่ถ้าเกิดแบบ buff น้อยกว่านี้ผมบอกเลยตายนะครับผมสายปืนตายอยู่แล้วชุดเดียวยังไงก็ตายนะครับแล้วเกิดเอ่อค่าหัวน้อยกว่านะเออนะครับผมประมาณนี้ทุกคนอ่ะก็เดี๋ยวเปลี่ยนหมัดก่อนนะขอเปลี่ยนหมัดสักครู่นะครับนะอ่ะ ปิ้ว ยังไงโอ้โห <laughs> โอ้ยเกือบตายนะเนี่ยเออนะครับนะทำมาเล่นไป แต่ก็แรงนะเอ้าเชี่ยพี่ปิงก่อนนะพี่ค้างเลย โอ้ยทำไมปิงอย่างงี้วะเนี่ยนะครับนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับนะก็อันนี้เป็น Death Step เนาะนะครับผมนะถ้าเกิดเหมือนเดิมแหละนะครับนะยังไงก็ตายนะครับนะถ้าเกิดแบบโดนค่าหัวน้อยจริงไงก็ตายนะครับยิงโดนคือตายใช่ครับผมประมาณนี้นะเป็น เอ่อหมัดนะครับนะทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้ว Death Step นะครับนะส่วนใหญ่ Death Step เนี่ยจะเป็นเน้น combo one shot นะครับนะก็อย่างที่เห็นเลยนะครับนั้นเน้นล็อกแบบโอ้โหปวดหัวเออ นะครับนะอ่ะเดี๋ยวต่อไปเป็น Shark Man ครับผมนะไปดูได้เลย วิววิววิวเรียบร้อย อ่านะครับนะจังหวะเอ่อถ้า Shark Man ไปข้างหน้าเราต้องถอยหลังนิดนึงนะถอยหลังแล้วเราก็ดึง skill C นะครับนะประมาณนี้แล้วก็ยิงซ้ำไปอีกทีนึงอ่ะนะครับนะตายนะครับนะอันนี้คือยี่สิบล้านเท่ากันตายนะครับนะเออ Shark Man กับ Acidum Rifle นะครับนะ combo ที่เกรียนมากๆนะครับนะโดนทีก็นั่นแหละตายเลยใช่ไหมใช่ไหมนาย <laughs> โหนายแบบโดนทีเดียวตายเลยเมื่อกี้นะครับนะอ่ะเดี๋ยวผมลอง
เอา
Electric Claw ด้วยอ่ะเดี๋ยวแถมให้อีกอันนึงนะครับผม Electric Claw นะ โอ้ตายเลยเฮีย <laughs> โอ้โห เนี่ย combo เอ่อปืนพิษกับ Electric Claw นะครับผมนะตายเลยอ่ะเออเฮีย นี่ขนาดแบบ mastery ไม่ตันนะนะครับผมนะอันนี้คือไม่ไม่ตันทั้งคู่เลยนะครับนะอันนี้คือตายเลยเนาะนาย <laughs> อ่านะครับแล้วจังหวะ skill C แบบเนี้ยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนะ skill C ขึ้นไปมันต้องแบบ มันอ่ามันต้องยิงนะแบบนี้นะ อ่าแล้วก็ยิงนะครับนะเมื่อกี้ยิงเอายิงไม่โดนพื้นต่างระดับไปนะครับนะช่างมันนะแต่เมื่อกี้ก็ยิงโดนอ่ะนะครับแต่ขอแค่แบบ skill C แล้วก็หันขึ้นไปยิงโดนอ่ะแค่นั้นนะครับนะตายเลยนะครับผมนะ <laughs> เออนะครับแล้ว mastery ไม่ตันก็ตายนะครับนะอ๋อลองมาทำกันดูได้นะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวมาสุดท้ายแล้วก็คือ Dragon Talon นะครับผม ยิงโดนปะวะ ยิงโดนเหรอ
โดนโดน โดนพี่โดนเหลือห้าร้อย
เฮียห้าร้อย <laughs> เออแต่ไม่ตายว่ะนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับนะเพราะว่าอย่างว่าแหละเนาะ Dragon Talon มัน skill C มันทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วเนี่ย skill C เนี่ยนะครับนะ อ่าก็ อ่ะห้าร้อยนะถ้าเกิดผมว่าถ้าเกิด buff เราสองคนเอ่อน้อยน้อยกว่านี้สักประมาณแบบประมาณแบบห้าล้านกับห้าล้านทั้งคู่อ่ะเออห้าล้านแบบเป๊ะๆเท่ากันแล้วแบบมา combo ใส่กันผมว่าตายว่ะนะครับนะเออแต่ว่า ยี่สิบล้านคือ buff มันเยอะอ่ะเหมือนแบบ buff มันเยอะขึ้นแล้วแบบมันถึกขึ้นอ่ะนะครับแล้วมันถึกแบบถึกเวอร์เลยนะมันก็เลยแบบไม่ได้ one shot อะไรขนาดนั้นนะแต่ว่า ผมก็รับประกันแหละถ้าเกิดเอาไปใส่ค่าหัวที่น้อยกว่าเรายังไงก็ตายนะ combo นี้แต่ว่าต้องยิงนะนะไอ้จังหวะสุดท้ายต้องยิงด้วยนะครับนะยิงแบบเนี้ย การยิงเนี่ยสำคัญมากนะไอ้ยิงแบบยิงแถมอ่ะคือมันจะเป็น damage หลักในการ one shot เลยนะครับนะคือสำคัญนะครับเป็นเป็นปัจจัยสำคัญเลยนะอ่ะประมาณนี้ นะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวได้เวลาแล้วผมจะต้องไปเล่นให้ดูนะครับนะล่าค่าหัวเพื่อคนดูเนาะแต่ว่าผมอาจจะเล่นไม่โหดนะเออทุกคนผมเล่นไม่โหดนะแต่สายปืนอ่ะคือผมเล่นแทบจะเรียกว่าเออผมกากมากสายปืนอ่ะเพราะว่าผมเล่นไม่เป็นเลยนะครับเล่นเป็นแต่สายดาบสายผลก็พอได้นะครับนะแต่แต่ปืนนี่คือมือผมช้าเนาะถ้าเกิดเล่นไม่โหดไม่ถูกใจใครสายปืนที่เขาแบบดูอยู่แบบเม้นหลักสายปืนดูอยู่ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผมนะเล่นไม่เป็นจริงๆนะครับผมนะอ่ะก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับในเมื่อ เอฟ ซี ขอมาเยอะจัดไป เดี๋ยวเรามาหนึ่งหนึ่งดีกว่านะครับนะแล้วเนี่ยสปอร์ตินะครับมานี่เลยโอเค ค่อยๆเล่นไหมครับเพราะว่าสายปืนต้องค่อยๆค่อยๆนะครับนะเออเรารีบร้อนไม่ได้ต้องเล่นเป็น combo นะค่อยๆค่อยๆนะครับ โดนไหมวะน่ะผมไม่ไม่รู้ว่าโดนมานะ ยิงมายิงมายิงมา เอากดผิดเฮียโอ้กดผิด โอ้ไม่ชินจะสายดาวทุกคนกดผิดนะครับ สายปืนยิ่งไม่แพ้ทางผมมังกรอยู่ด้วยนะครับนะเกิดเล่นไม่เก่งไงขออภัยนะครับผมอ่าโอเค อุ้ยเจ็บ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  โอ้ โอ้โหกว่าจะสู้นะกว่าจะสู้ได้โอ้เอาลงนานถ้าผมมังกร โอ้ยต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป นะครับผมโอ้โห โอเคมารอบนี้นะครับเจอสายปืนด้วยกันไม่รู้ไหวป่ะนะเพราะไม่ได้เล่นสายเล่นสายปืนไม่ค่อยเก่งนะเอาชิบหายโดนละ โอ้ยไม่ทันว่ะช้าไปครับ ยิง ยิงโดนไหมวะโอ้โหไม่รู้โดนมั้ยนะนะครับ เฮ้ยแต่เขาเจ็บอยู่เขาเจ็บอยู่นะครับ หายละ โอ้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  ยิง อุ้ยโอ้โห ไม่รู้โดนมานะนะครับ คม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  ขอคมคมลูก โอ้ชิบหายละโอ้โห เออยิงเออนี่โอเคยิงไป เรียบร้อยผมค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 ม เออยิงยิงไหม เฮ้ยโป้ยเฮียโอ้ยเปลี่ยนผลยางไม่ทันเวรกรรม โอ้ยตายละ เฮ้ย โปมาไงวะเนี่ย อ๋อโปโปอยู่นี่โปอยู่นี่ เอ้าผมไอ้นี่ปิด พี พี อยู่ นี่ไงตายไปดิโปนะครับนะเฮ้ยโปไอ้ไอ้นี่เหรอเอ้ยโปสิบสี่ล้านเคนปาจิด้วยโอ้โหโปสิบสี่ล้านโอเคก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงประมาณนี้นะครับนะโอ้โหเจอโปก่อนไปไอเวนเอ้ยนะครับนะโอ้โหผมเองก็นะไม่ได้พูดเลยไป หมดแต่แบบตั้งใจจะวิ่งไปเอาเอาผลยางให้ได้แต่เอาไม่ทันนะครับนะเออก็อย่างน้อยก็ได้ค่าโปไปแล้วนะครับนะก็เออยังดีใจที่ได้คืนมาครึ่งนึงนะครับผมนะอ่ะประมาณนี้นะครับก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับผมนะที่เข้ามารับชมนะชอบใจฝากกดไลค์นะครับนะกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะเล่นไม่เป็นจริงนะสายปืนนะอาจจะแบบเล่นไม่เก่งนะครับนะใครเมนสายปืนที่มาดูอยู่แล้วแบบเล่นแบบขัดหูขัดตาใครต้องขอโทษด้วยนะครับนะคือเล่นไม่เป็นจริงๆนะครับนะเล่นไม่เก่งเลยแหละนะครับนะก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับนะก็หวังว่าแนวทาง combo อาจจะเอาไปลองฝึกเล่นสายปืนกันดูเนาะนะครับนะผมเป็นแค่แนวทางเฉยเอาจริงผมไม่ได้เก่งเลยนะสายปืนเนี่ยนะครับนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับผม